เอาละครับไหนๆก็แวะมาคุยเรื่องของ การทำงานแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลอง คุยถึงเรื่องความสุขในการทำงานอีกสักเรื่องหนึ่งแล้วกันนะครับ ครับผมปั๊มนะครับปั๊มครูปั๊มจากช่อง Pump Up นะครับช่องที่จะทำให้ทุกคนเนี่ย upskill แล้วก็ทำให้เก่งในทางด้านของการ present นะครับ ได้ smart แล้วก็เท่มากยิ่งขึ้นนะครับอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงความสุข2รูปแบบนะครับของคน ทำงานแล้วกันนะครับ ก็จริงๆมันเป็นการอ้างถึงคำพูดของทางคุณขุนเขานะครับที่เขาเคยพูดเอาไว้ว่า ความสุขเนี่ยมันมีอยู่ด้วยกัน2รูปแบบก็คือสุขสำเร็จกับสุขสำราญนะครับ ถามว่าแตกต่างกันยังไงนะครับสำหรับสุขสำราญก่อนแล้วกันนะครับสุขสำราญเนี่ยก็คือ เหมือนกับเราเลิกงานนะครับแล้วก็ไปนั่งกินข้าวนะครับกับเพื่อนหรือว่าบางคนก็มีสังสรรค์กับเพื่อนนะครับหลังจากเลิกงานนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการสุขสำราญนะครับก็คือได้ไป enjoy กับบรรยากาศหรือก็ได้ไปเที่ยวได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือเป็นการสุขสำราญ แต่สำหรับในส่วนของการสุขสำเร็จนะครับสุขสำเร็จเนี่ยมันจะค่อนข้างยั่งยืนนะครับเพราะว่ามันเป็นเหมือนกับเราได้ทุ่มเทเวลาในการที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับให้มันเกิดความสำเร็จขึ้นมายกตัวอย่างเช่นการทำ สไลด์ Presentation นะครับก็คือเราเนี่ยใช้เวลาทุ่มเทเวลาในการทำงานเนี่ย พอสมควรนะครับ แล้วตอนที่เรา present จนจบแล้วเนี่ย เราก็ได้ความภูมิใจนะครับในการทำงานอย่างน้อยนะครับเราก็ได้ความภูมิใจแล้วว่าเราทำสำเร็จแล้ว1 present นะครับก็ให้เรานับเป็น1ความสำเร็จด้วยนะครับ ความผมใช้คำว่า ความมั่นใจ จะถูกสร้างมาจากความสำเร็จเล็กๆน้อยๆเนี่ยแหละครับ ขอให้ทุกคนนับความสำเร็จเล็กๆน้อยๆเป็น1ความสำเร็จของตัวเอง นะครับไม่ว่ามันจะมันเล็กน้อยมากแค่ไหนก็ตามแต่ว่าขอให้เรา เหมือนกับสร้าง mindset ของตัวเองแล้วกันนะครับว่า ให้เราจำเฉพาะแต่ความสำเร็จของเรานะครับแล้วเนี่ยเราจะเป็นคนที่มีความสุขมากที่สุดในโลกไม่ว่าจะสุขสำเร็จหรือว่าสุขสำราญนะครับ นี่ก็จะเป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะครับที่ผมแนะนำแล้วกันนะครับให้ทุกๆคนเอาไปปรับไปใช้นะครับแล้วก็นำไปใช้นำไปทำให้ดีกว่าผมนะครับ ทำให้เก่งกว่าผมนะครับผมเชื่อว่าทุกๆคนทำได้นะครับผมครูปั๊มนะครับ ก็ถ้ามีคอมเมนต์เพิ่มเติมอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปของผมได้เหมือนเดิมนะครับผมก็จะมากดไลค์กดหัวใจแล้วก็ตอบคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับผมครูปั๊มครับ